สวัสดีครับ ผมบอลนะครับณัฐวุฒิ พูนน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าอดีตก่อนหน้านี้นะครับเป็นพนักงานประจำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทำงานโรงงานมาทั้งหมด สิบห้า ปีนะครับมีความใฝ่ฝันครับอยากจะประสบความสำเร็จครับแต่ต้องบอกว่าด้วยงานประจำครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ยากมากๆเลยนะครับแต่วันนี้ครับได้ตัดสินใจเข้ามาทำในรูปแบบของออนไลน์นะครับธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตได้แต่ก็ประสบปัญหาครับว่าเราเจอคู่แข่งในการทำการตลาดออนไลน์เยอะมากเช่นกัน นะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมได้มาเจอกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับชื่อว่า Lionmall นะครับบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงมากๆเลยในส่วนของนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน Product นะครับด้านการขนส่งนะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ยากครับว่าเราจะมาร่วมงานครับกับ Lionmall ในครั้งนี้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของทีม พี ดี นะครับออนไลน์ของเรานะครับต้องบอกว่าทีม พี ดี เอ็กซ์ นะครับเป็นทีมหนึ่งครับที่มีประสบการณ์ด้านการบริหารงานนะครับกับจำนวนคนนะครับหรือการสร้างทีมแล้วก็มีส่วนของนะครับ ความมั่นคงนะครับในส่วนของเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้นะครับต่างๆนะครับในการทำออนไลน์นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นนักการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพครับเพราะว่าผมเฝ้าดูนะครับในส่วนของทีม พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์มาทั้งหมดระยะเวลา สอง ปีมีการเติบโตขึ้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเข้ามาร่วมกับทีม พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์ในครั้งนี้นะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของนะครับการที่เข้ามาใน Lionmall ในครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายชัดเจนมากๆภายในปีนี้นะครับว่าจะต้องรับรายได้นะครับจาก Lionmall ในครั้งนี้นะครับ สามแสน บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็พิชิตโปรโมชั่นนะครับ จากท่านประธานนะครับที่นะครับประกาศไว้นะครับว่าจะแจกรถเบนซ์นะครับทั้งหมดนะครับตอนนี้เหลือ สิบเก้า คันนะครับจะเป็นของผมเพียง หนึ่ง คันอย่างแน่นอนนะครับก็ยังเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกคนครับที่เป็นพนักงานประจำครับอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับให้เลือกนะครับบริษัทนะครับชื่อว่า Lionmall และก็เข้ามาร่วมกับทีม พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์ของเรานะครับสวัสดีครับ Lionmall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ